ฝันเห็นงูแบบไหนดี ฝันเห็นงูแบบไหนไม่ดี แล้วแต่ละแบบหมายความว่าอย่างไร รับชมกันได้เลยค่ะ ฝันว่างูกัด ทำนายว่าศัตรูเพศตรงข้ามจะคิดร้าย หรือได้รับเคราะห์จากเพื่อนบ้าน ถ้างูกัดต่ำก็เป็นเคราะห์เล็กน้อย ถ้ากัดสูงจะได้รับเคราะห์หนัก หรือมิฉะนั้นจะป่วยเจ็บเพราะอุบัติเหตุในการเดินทาง เลข 4 เด่น เลข 5 รอง เลขนำโชคได้แก่ 45 65 98 459 658 498 ฝันว่างูรัด หรือเลื้อยมาพันร่างกาย ทำนายว่า ถ้าเป็นคนโสดจะได้พบเนื้อคู่ในกระทันหัน ให้สังเกตความฝันว่า ถ้างูรัดส่วนสูงของร่างกาย เช่นรัดคอรัดบั้นเอว จะได้เนื้อคู่ฐานะดีหรือมีศักดิ์ ถ้ารัดต่ำลงมาถึงขา ทำนายว่า จะได้เนื้อคู่ต่ำศักดิ์กว่า ถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้ว ในฝันนั้นถ้าได้ใช้มือจับลำตัวงูแล้ว จะได้ลาภเป็นบุตรหรือโชคลาภจร ลาภลอยจากการเสี่ยงโชคใหญ่ เลข 5 เด่น เลข 6 รอง เลขนำโชคได้แก่ 56 66 55 559 566 568 ฝันเห็นงูหลายตัวเข้ามาอยู่ใกล้ๆ หมายความว่าให้ระวังเรื่องความเครียด ไม่ว่าจะเรื่องครอบครัว งาน หรือแม้แต่คนรัก ซึ่งอาจเป็นเพียงเรื่องใดเรื่องหนึ่ง อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจ เพราะหากเป็นปัญหาที่ไม่หนักหนามากนัก ก็อาจสะสมพอกพูน จะกลายเป็นความเครียดที่ส่งผลต่อสุขภาพได้ แต่ในเรื่องร้ายๆ ก็ยังคงมีเรื่องดีอยู่บ้าง เราอาจได้รับข่าวดีจากเพื่อนเก่า ที่ไม่ได้ติดต่อกันมานาน เลขเด็ดจากความฝัน 06 10 89 64 03 ฝันเห็นงูเลื้อยตามแต่ไม่กัด คนที่ฝันเห็นงูเลื้อยตามตัวเอง ฝันเห็นงูในลักษณะแบบนี้ อาจจะต้องคิดกันให้หนักอยู่สักหน่อย เพราะหมายถึงการได้รับสิ่งของบางอย่าง มาจากคนที่คุณอาจรู้จัก หรือเป็นคนแปลกหน้า โดยการมอบสิ่งของเหล่านี้ อาจมีเจตนาที่ไม่ดีแฝงอยู่ อีกทั้งอาจมีปัญหาเกิดขึ้นจากคนรอบข้าง ต้องมีสติและใจเย็นอยู่ตลอดเวลา ด้านการงาน ให้ระมัดระวังเรื่องการพูดจา เมื่อเกิดการเจรจาธุรกิจ เลขเด็ดจากความฝัน 31 69 14 17 37 ฝันเห็นงูเลื้อยเข้าบ้าน หรือฝันเห็นงูอยู่ในบ้าน ทำนายว่า ให้ระมัดระวังการเจ็บป่วย ที่อาจเกิดขึ้นกับร่างกาย ถึงกับเลือดตกยางออกเลยทีเดียว ด้านการงาน นี่อาจเป็นโอกาสดีที่ชีวิตการทำงานของเรากำลังเข้าใกล้กับความเจริญก้าวหน้า อาจมีผู้ใหญ่ให้ความเมตตา และความช่วยเหลือในหลายๆเรื่อง แต่ตัวเองจะต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนให้มาก เชื่อว่าสิ่งดีๆจะต้องตามมาอย่างแน่นอน เลขเด็ดจากความฝัน 32 04 51 27 35 ฝันว่างูเลื้อยผ่านตัวเราไป ทำนายว่า ให้ระวังคนที่เข้ามาตีสนิทด้วยหวังหลอกลวง ส่วนเรื่องคำพูดคำจาก็ให้ระวังเป็นสำคัญ เพราะอาจนำไปสู่การทะเลาะเบาะแว้งได้ เรื่องจิตใจมีโอกาสที่จะเกิดความทุกข์จากบุคคลที่มีอายุน้อยกว่า ด้านความรัก หากเป็นงูรัดก็หมายความว่าเรามีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่ แต่รู้หรือเปล่าว่าการฝันเห็นงูเลื้อยผ่านตัวนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวกว่า เพราะหากเรากำลังมีความสัมพันธ์บางอย่าง ความสัมพันธ์นั้นก็จะไม่มั่นคงและแน่นอน ผ่านเข้ามาเดี๋ยวก็ผ่านออกไป เลขเด็ดจากความฝัน 36 97 44 62 35 ขอบคุณที่รับชม และฝากกดติดตาม ช่องตำนานปรัมปราด้วยนะคะ